สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปี หกแปด นะครับ คลิปนี้จะวางแนวทางของ รัฐบาลไทยนะครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่องก็เป็นแนวทางนะครับเนาะ นี่ก็เช้าวันเสาร์นะครับเนาะหยุดพักผ่อนใครหลายคน ส่วนคนที่ยังทำงานอยู่ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับเนาะ สู้ต่อไปนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับเนาะ วันนี้เป็นของบ่าวสารคามเองนะครับเนาะเป็นชุดสามตัวบนนะครับเนาะสามตัวบนลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับเนาะ ส่วนชุดสองตัวลงให้แล้วนะครับเนาะลงให้แล้วเมื่อ สองวันสามวันนะครับเนาะไม่แน่ใจนะครับเนาะลงไปแล้ว ที่ยี่สิบประมาณนี้ ส่วนคลิปนี้เป็นของชุดสามตัวนะใครยังไม่มีชุดสามตัวนะครับเนาะ ยังหาไม่ได้ยังตัดสินใจไม่ได้ก็มารับชมรับฟังของบ่าวสารคามได้ครับเนาะ ถ้ามีตัวชอบก็หยิบจับลอตเตอรี่นะครับเนาะ เพื่อมีโชคมีลาภร่วมกันได้รางวัลใหญ่ๆนะครับเนาะ พลิกชีวิตชั่วข้ามคืนได้ครับเนาะเพื่อมีโชคมีลาภ ไม่แน่นอนนะคนเรา ฟุกวันที่หนึ่งมาก็ สบายเลยครับเนาะ ชุดสามตัวบนครับเนาะงวดวันที่หนึ่ง หนึ่งธันวาคมปีหกแปดนะครับ ชุดสามตัวบนชุดสองตัวลงไปแล้วครับเนาะอย่างที่บอกไปแต่วันนี้จะลงควบคู่ให้ครับเนาะเอาแปะไว้คู่กันเลย เผื่อใครชอบครับเนาะ ใครยังไม่เห็นคลิปที่ผ่านมาก็จะได้ลงเห็นควบคู่กันไปนะครับ งวดที่หนึ่งธันวาคมงวดสัญจรครับเนาะฝ่าสัญจรไปด้วยกันครับเนาะ คอยสัญจรเป็นแค่ทางผ่านครับเนาะ สัญจร งวดที่แล้วก่อนสัญจรเราชนะนะครับเนาะเราโชคดี งวดนี้ขอให้โชคดีต่อนะครับเนาะงวดนี้งวดที่แล้วได้สามเจ็ดไป งวดนี้ขอให้โชคดีต่อขอให้เข้าสามตัวไปเลยครับเนาะ โชคมีลาภไปตั้งเที่ยวปีใหม่นะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับเนาะวันนี้คลิปสดเหมือนเช่นเคย ก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวที่ สถานตากอากาศบางปูครับเนาะ พาน้องนนท์มาให้อาหารนกนางนวลนะครับ ทุกทีให้แต่อาหารนกพิราบครับเนาะอาหารปลานะครับ เห็นบรรยากาศครับเราให้อาหารนกนางนวลมั่งที่ สถานตากอากาศบางปูครับเนาะสมุทรปราการนะครับ ช่วงเย็นๆแดดร่มลมตกครับเนาะดูวิวทิวทัศน์ดู ท้องฟ้าสีครามน้ำใสๆลมพัดเย็นๆ ฆ่าเวลานะครับเนาะ กินกันไปไม่ต้องใจร้อนครับเนาะใจเย็นๆดูธรรมชาติบ้านเราของสวยๆงามๆครับเนาะเจริญหูเจริญตานานๆค่อยมองหน้ากันนะครับจะได้ไม่เบื่อเนาะว่างจะหาเวลาอัดคลิปสดสักทีครับเนาะ สักที ไม่ค่อยมีเวลานะครับเนาะแต่อัดคลิปนี้ก็สะดวกกว่านานๆที่จะมี มีเวลานะครับเนาะ มีเวลาก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็มีก็จริงแต่ก็ทำนู่นทำนี่ครับเนาะ พาน้องนนท์เตะบอลมั่งนู่นนี่นั่น ก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับเนาะ ก็เอาตามนี้ดีกว่านะครับเนาะ เอาแนวดูแนวทางเป็นหลักนะครับ ดูธรรมชาติบ้านเราสวยๆงามๆเจริญหูเจริญตาฟ้า ดูผลงวดที่แล้วก่อนครับเนาะก่อนอื่นดูผลงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมา ชุดสามตัวบนเรานะครับเนาะหลักร้อยประสามคัดมาให้สี่ตัวคือเก้าเด่นคือเก้ากับหนึ่ง กับศูนย์กับหกนะครับ เก้าหนึ่งศูนย์หก เน้นให้ เอฟ ซี คือเก้ากับหนึ่ง สองคู่ครับเนาะสองตัว ก็มาตามคาดนะครับเนาะหลักร้อยหนึ่ง แต่หลักสิบหลักหน่วยไม่ทำงานนะครับเนาะไม่ทำงานเสียดายมาก สิบหลักหน่วยลงล่างแทนนะครับเนาะ จริงๆชุดเต็มมีมี สี่ห้าห้าสี่ครับเนาะแต่มันไม่ชนครับเนาะบ่าวซ้ำใช้ สูตรที่ลงให้เป็นสูตรใหม่ครับเนาะมันไม่ชนกัน ไปชนสามเจ็ดเจ็ดสามถ้าชนสี่ห้าห้าสี่แล้วบันเทิงแน่นะครับเนาะบันเทิงแน่ วันนี้จะชนอะไรลุ้นไปด้วยกันครับเนาะหลักร้อยเรามาสองงวดซ้อนแล้วนะครับ งวดก่อนโน่นก็แปดเก้าแปดแล้วก็ได้ไป หลักแปดแล้วก็เข้าครับเนาะแต่หลักสิบหน่วยก็ไม่ทำงานเหมือนเดิม ที่ผ่านมาล่าสุดก็หลักร้อยก็เด่นเก้ากับหนึ่งนะครับขีดเส้นใต้ให้เลย หลักสิบหลักหน่วย ไม่ทำงานนะครับเนาะไม่ชนให้เราไม่ใช่ไม่ทำงานทำงานครับแต่ไม่ชน ก็เลยไม่ได้เอามาไม่เด่นนะครับเนาะ งวดนี้ ขอให้ชนครับเนาะขอให้ชนลุ้นว่าให้ชนอย่างเดียวเลย ถ้าชนจะเต็มเต็มครับเนาะเต็มเต็มแน่นอน งวดนี้ว่าหลักร้อยคัดได้แล้วครับเนาะหลักร้อย ชนกันเยอะที่สุด เลขคู่คือหกกับศูนย์นะครับหกกับศูนย์ เลขคู่นะครับ ถ้าเลขคี่ครับชนกันเยอะที่สุดคือเจ็ดกับเก้านะครับเนาะ เจ็ดบอกซ้ำชอบเลขคู่มากกว่าคือให้หกกับศูนย์นะครับ หกกับศูนย์ แล้วก็เจ็ด จับคู่ให้ส สามหลักครับเนาะคือหลักหกหลักศูนย์หลักเจ็ดสามหลักนะครับเนาะ ส่วนหลักเก้าบอกซ้ำไม่จับให้นะครับเนาะเพราะว่า มันจะเยอะไปครับเนาะแค่เก้าชุดพอ ส่วนหลักเก้าบอกซ้ำจะซื้อคนเดียวนอกรอบนะครับเนาะชุดสามตัวนะครับเนาะ ก็เอามาใส่ตัวไหนก็ตัวเน้นนะครับตัวเน้นให้ ชุดสองตัวบนนะครับเนาะที่ให้ไป ชุดสองตัวบนล่างให้ไปคือ หกสองห้านะครับ หกสองเก้า หกศูนย์ห้านะครับถ้าหกมา ส่วนหลักศูนย์ก็ศูนย์สองห้าศูนย์สองเก้า ศูนย์ศูนย์ห้านะครับเบิ้ลหน้านะครับเนาะ เลขไม่สวยเนาะแต่ว่าเป็นสูตรก็เอามาเฉยๆนะครับเนาะ ส่วนตัวบอกสามไม่ชอบเลขเบิ้ลนะครับเนาะแต่สูตรก็ต้องเอามา แล้วก็ถ้าเจ็ดมาก็เจ็ดสองห้าเจ็ดสองเก้าเจ็ด ศูนย์ห้านะครับ เก้าชุดนะครับเก้าชุด เก้าชุดนี้เน้นไปที่หลักหกครับเนาะหลักหกทุกคู่ทุกชุดนะครับเนาะหลักหกคือหกสองห้า หกสองเก้าหกศูนย์ห้า ขีดเส้นใต้ให้นะครับเนาะคู่ไหนคู่เน้นนะครับเนาะชุดเน้นนะครับขีดเส้นใต้ให้ หลักหก ถ้าหลักศูนย์ เน้นที่ศูนย์สองห้า ศูนย์สองเก้านะครับ ส่วนศูนย์ส่วนศูนย์ศูนย์ห้าไม่ได้เน้นให้นะครับเนาะไม่ได้เน้นให้ เพราะว่าว่ามันโอกาสยากมาก โอกาสยากมาก หรืออาจจะเป็นศูนย์ห้าศูนย์ก็ได้ครับเนาะถ้าไม่ใช่ศูนย์ศูนย์ห้าก็จะเป็นศูนย์ห้าศูนย์ก็ได้เราไม่รู้ครับเนาะแต่ว่าถ้าไม่ชอบเนาะสำเนียนให้ที่หลักหลักศูนย์คือศูนย์สองห้าศูนย์สองเก้านะครับ แล้วข้ามมาหลักเจ็ดชุดหนึ่งคือเจ็ดสองห้านะครับเนาะเจ็ดสองห้า ขีดเส้นใต้ให้นะครับ ชุดไหนที่บ่าวสามเน้นให้ ขีดเส้นใต้ให้แดงๆนะครับเนาะน่าจะมองเห็นนะครับเนาะมองเห็น น่าจะพอดูออกถ้าไม่พอลองขยายดูเนาะ ประมาณนี้เนาะครบถ้วนนะเนาะสำหรับทางของ รัฐบาลไทยชุดสามตัวบนครับเนาะถ้าใครไปชอบที่บ่าวสามจับ คู่ให้ที่ว่าเอามาประกบหลัก สองตัวที่ว่า หกสองห้าหกสองเก้าหกศูนย์ห้านะครับเนาะ เอาชุดอื่นได้เลยครับเนาะชอบสองห้ามากกว่า หรือศูนย์เก้ามากกว่า หวยสัญจรชอบเก้ามาก็เอาใส่ก็ได้ครับเนาะ ผู้บ่าวสามเอาใส่ตัวเน้นทุกครั้งครับเนาะหลักร้อยก็ใส่ตัวเน้นให้ เน้นสองห้าสองเก้าศูนย์ห้าก็เอามาใส่ตรงนี้เลย ถ้า เอฟ ซี ชอบโอ้ชอบสองแปดมากกว่าศูนย์เก้ามากกว่าหรือศูนย์สองมากกว่าก็เอามาใส่ได้เลยเนาะ ถ้าบ่าวสามเน้นไม่แม่นนะเนาะก็เราจะชอบครับเนาะ บ่าวสาม ลงควบคู่ให้นะครับชุดสองตัวสามตัวควบคู่กันไปเลยนะครับเนาะ ก็ครบถ้วนเนาะสำหรับทางของ ชุดสามตัวของบ่าวสารคามนะครับเนาะ วันที่หนึ่งธันวาคมปีหกแปดเที่ยวนี้ตรงกับวันจันทร์ครับเนาะเที่ยวนี้วันอาทิตย์วันจันทร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยกันครับเนาะ ถ่ายคลิปเหมือนเดิมครับเนาะสำหรับคนที่ไม่ถูกหวยยังปลดล็อกไม่ได้ก็ปลดล็อกให้ได้นะครับเนาะ งวดนี้หนึ่งธันวาคม จะสิ้นปีครับเนาะอีกไม่กี่งวดเนาะอีกงวดเดียวหรือสองงวดไม่แน่ใจเนาะก็จะสิ้นปีแล้ว ปลดล็อกให้ได้นะครับเนาะสำหรับใครที่ไม่ถูกหวยตั้งแต่ต้นปียันจะสิ้นปีแล้วปลดล็อกให้ได้ ซื้อจากอาจารย์ไหนเซียนไหนก็แล้วแต่เนาะขอให้ถูกกันพอดีใจด้วยนะครับเนาะมีตังเที่ยวปีใหม่ด้วยกันทุกคนนะครับเนาะก็ฝากไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ